สวัสดีครับวันนี้พบกับรถมือสองร้อยเอ็ด OTTO USED CAR นะครับผมวันนี้พามาดูคาริเบียนนะครับผมคาริเบียนเครื่อง 1.3 นะครับผมแล้วก็แต่งเต็ม นะครับยาง33นะครับ คราวนี้ลงสโล 650 เรียบร้อยนะครับอัตราทดโอเคนะครับวิ่งได้นะครับผม กันชนหน้าเปียกระยองนะครับ3เขาเต็มๆนะครับสามารถติดตั้งวินหน้าได้นะครับ ระบบไฟใช้ได้ครบนะครับยกสูงเทิร์นเพลานะครับผมยาง33นะครับ285 7516นะครับ การกระจกหน้านะครับผม มีให้เรียบร้อยบันไดข้างเหล็กนะครับผมแข็งแรง คิ้วล้อ 5 นิ้วนะครับผม สวยๆนะครับ roll bar หลัง เท่ๆเลยนะครับ ก็โช้คหลังเป็นโปรคอมนะครับโช้คหลังเป็นโปรคอมโช้คหน้าเป็น เลนโชนะครับปรับ8ระดับนะครับผม ก็เทิร์นเพลาสวยๆเลยนะครับ แปลง6รูเรียบร้อยนะครับอะแดปเตอร์มาดูภายในครับ ภายในถือว่าสวยนะครับผม แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ แอร์เย็น เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องครับ
Snorkel Airflow
เกินครบนะครับ ห้องเครื่องสี ยกสูงแจ้งลงเลี่ยมเรียบร้อยนะครับผมแจ้งเปลี่ยนสีแจ้งยกสูงเรียบร้อยนะครับ นี่พวงมาลัย power นะครับผมอันนี้ หม้อน้ำเบิกใหม่นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับ เครื่องคันนี้ดีมากสตาร์ทง่ายนะครับ นี่ สตาร์ทง่ายเลยเดินเบานิ่มๆนะครับ นี่ น้ำวนปกตินะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ฝากระโปรงเดิม แอร์เย็นเจี๊ยบแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับผมนี่คอมใหม่นะครับคอมแอร์ใหม่นะครับ รถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมใครสนใจก็ 0926500292 นะครับผม สำหรับคาริเบียนคันนี้ขายอยู่ 168,000 บาทนะครับ 168,000 บาทได้ของแต่งเต็มๆแบบนี้ของแต่งเกือบแสนนะครับคันนี้ โอ้โหสวยๆเลยครับ ภาษี69รถชื่อผมเองนะครับเอกสารพร้อมโอนราคา 168,000 บาทรถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดสนใจ 0926500292 ครับสามารถรับแลกเปลี่ยนแลกเทิร์นรถได้ทุกรุ่นนะครับผมลองส่งมาเสนอได้ครับผมขอบคุณครับ